แสดงการประกอบของอนิยตโยคีเจตสิก อนิยตโยคีเจตสิกที่ประกอบกับจิตได้เป็นครั้งคราวไม่แน่นอนนั้น เพราะเจตสิกเหล่านี้มีอารมณ์จำกัดขอบเขตไว้โดยเฉพาะจึงจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ประกอบกับจิตได้ทั่วไป ดังกำหนดไว้กล่าวคือ มานะเจตสิกที่กำหนดว่าประกอบกับทิฏฐิคตาวิปยุตตจิตสี่ดวงนั้นย่อมประกอบได้ไม่แน่นอนหมายความว่าถ้าเวลาใด ทิฏฐิคตาวิปยุตตจิตเกิดขึ้นโดยสภาวะที่ถือตัวคืออหังคาหะเวลานั้นมานะเจตสิกก็ประกอบแต่ถ้าเวลาใดทิฏฐิคตาวิปยุตจิตเกิดขึ้นโดยไม่เกี่ยวกับความถือตัวเวลานั้นมานะเจตสิกก็ไม่ประกอบจึงนับว่ามานะเจตสิกย่อมประกอบเป็นครั้งคราวจัดเป็นกถาจิเจตสิก อิสสามัจฉริยะกุกุจจะเจตสิกสามดวงนี้กำหนดว่าประกอบกับโทสะมูลจิตสองดวงนั้นย่อมประกอบได้ไม่แน่นอนและประกอบได้ไม่พร้อมกันที่ประกอบได้ไม่แน่นอนนั้นหมายความว่าเวลาใดที่โทสะมูลจิตเกิดขึ้นโดยไม่มีความอิจฉาริษยาตระหนี่หรือรำคาญใจอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอารมณ์คงมีแต่โทสะมูลจิตเกิดขึ้นจากอารมณ์อย่างอื่นเวลานั้นเจตสิกทั้งสามดวงก็ไม่ได้ประกอบกับโทสะมูลจิตเลยคงมีแต่โทสะเจตสิกในกลุ่มของโทจตุกะเจตสิกประกอบอย่างเดียวเท่านั้นแต่ถ้าเวลาใดโทสะมูลจิตเกิดขึ้นโดยมีความริษยาคุณความดีของผู้อื่นเป็นอารมณ์แล้วเวลานั้นโทสะมูลจิตเกิดขึ้นโดยมีอิสสาเจตสิกเข้าประกอบด้วยแต่มัจฉริยะและกุกุจจะจะย่อมไม่เข้าประกอบหรือถ้าเวลาใดจิตเกิดขึ้นโดยมีความตระหนี่สมบัติของตนเป็นอารมณ์เวลานั้นโทสะมูลจิตก็มีมัจฉริยะเจตสิกเข้าประกอบแต่อิสสาและกุกุจจะย่อมไม่เข้าประกอบหรือเวลาใดโทสะมูลจิตเกิดขึ้นโดยมีความรำคาญใจในทุจริตที่ได้ทำไปแล้วหรือในสุจริตที่ยังไม่ได้ทำเวลานั้นโทสะมูลจิตก็มีกุกุจจะเจตสิกเข้าประกอบแต่อิสสาและมัจฉริยะย่อมไม่เข้าประกอบด้วย ถีนมิทะเจตสิกเจตสิกทั้งสองดวงนี้กำหนดว่าประกอบกับอกุศลสสังขาริกจิตห้าดวงนั้นก็ประกอบได้ไม่แน่นอนเพราะถ้าเวลาใดอกุศลสสังขาริกจิตเกิดขึ้นก็จริงแต่จิตนั้นยังเข้มแข็งอยู่ไม่หดหู่ท้อถอยจากอารมณ์เวลานั้นถีนมิทะเจตสิกก็ไม่เข้าประกอบแต่เมื่ออกุศลสสังขาริกจิตเกิดขึ้นแล้วมีความไม่เข้มแข็งท้อถอยจากอารมณ์เวลาใดเวลานั้นถีนมิทะเจตสิกก็เข้าประกอบและการประกอบของถีนมิทะเจตสิกสองดวงนี้ย่อมเข้าประกอบพร้อมกันเสมอ วิรติเจตสิกสามดวงคือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะและสัมมาอาชีวะเป็นเจตสิกที่ประกอบกับจิตสิบหกหรือสี่สิบแปดดวงที่ว่าเป็นอนิยตโยคีเจตสิกจำพวกนานากถาจินั้นมุ่งหมายเอา โลกิยวิรตีเจตสิกคือวิรตีเจตสิกที่ประกอบกับมหากุศลจิตแปดดวงนั้นส่วนโลกุตระวิรตีคือวิรตีเจตสิกที่ประกอบกับโลกุตระจิตแปดหรือสี่สิบนั้นเป็นนิยตาเอกโตเจตสิกคือเจตสิกที่ประกอบได้แน่นอนและพร้อมกันเสมอดังที่พระอนุรุทธาจารย์แสดงว่า วิราตาโยปานาติโสปิโลกุตระจิตเตสุสัพพะถาปินิยตาเอกโตวะลัพพันติโลกิเยสุปานากามาวจาระกุสเลเสวาวะกาทาจิสันทิสันติวิสุงวิสุง แปลความว่าวิรตีเจตสิกสามดวงนั้นเมื่อประกอบกับโลกุตระจิตย่อมประกอบได้แน่นอนและพร้อมกันนิยตาเอกโตในฐานะกระทำหน้าที่ประหารทุจริตทุราชีวะเป็นสมุจเฉทแต่เมื่อประกอบกับโลกียจิตคือมหากุศลจิตนั้นย่อมประกอบได้เป็นบางครั้งบางคราวและประกอบไม่พร้อมกัน การที่วิรตีเจตสิกสามดวงประกอบในมหากุศลจิตได้ไม่แน่นอนและไม่พร้อมกันนั้นเพราะถ้าเวลาใดมหากุศลจิตเกิดขึ้นโดยอาศัยศรัทธาสติปัญญาเมตตากรุณามิได้เกี่ยวกับการเว้นทุจริตทุราชีวะเวลานั้นมหากุศลจิตที่เกิดขึ้นนั้นก็มิได้มีวิรตีเจตสิกประกอบด้วยเลยแต่ถ้าเวลาใดมหากุศลจิตเกิดขึ้นโดยการเว้นวจีทุจริตสี่ที่ไม่เกี่ยวกับอาชีพเวลานั้นมหากุศลจิต ที่เกิดขึ้นก็ประกอบด้วยสัมมาวาจาเจตสิกแต่สัมมากัมมันตะและสัมมาอาชีวะไม่เข้าประกอบดังนั้นวิรตีเจตสิกสามดวงจึงได้ชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านิยตานิยตะโยคีเจตสิกแปลว่าเจตสิกที่ประกอบได้ทั้งไม่แน่นอนและแน่นอน ถ้าเวลาใดมหากุศลจิตเกิดขึ้นโดยการเว้นกายทุจริตสามอันไม่เกี่ยวกับอาชีพเวลานั้นมหากุศลจิตเกิดขึ้นก็ประกอบด้วยสัมมากัมมันตะเจตสิกแต่สัมมาวาจาและสัมมาอาชีวะไม่เข้าประกอบถ้าเวลาใดมหากุศลจิตเกิดขึ้นโดยการเว้นกายทุจริตสามวจีทุจริตสี่ในการประกอบอาชีพการงานเวลานั้นมหากุศลจิตเกิดขึ้นประกอบด้วยสัมมาอาชีวะเจตสิกแต่ส่วนสัมมาวาจาและสัมมากัมมันตะไม่ได้เข้าประกอบด้วย อัปปมัญญาเจตสิกสองดวงคือกรุณาและมุทิตาเป็นเจตสิกที่ประกอบได้ในจิตยี่สิบแปดดวงไม่แน่นอนนั้นเพราะเวลาใดมหากุศลจิตเกิดขึ้นโดยอาศัยศรัทธาสติปัญญาสัมมาวาจาเป็นต้นไม่ได้เกี่ยวกับความรู้สึกสงสารสัตว์หรือยินดีสัตว์มีสุขแล้วเวลาที่มหากุศลจิตนั้นเกิดขึ้นก็ไม่มีอัปปมัญญาเจตสิกประกอบร่วมด้วยเลยหรือเวลาใดที่พระโยคาวจรเจริญฌานโดยอาศัยกสิณเป็นกรรมฐานจนรูปาวจรฌานจิตเกิดเวลานั้นไม่ได้อาศัยสัตวบัญญัติกรรมฐานอัปปมัญญาเจตสิกก็ไม่เข้าประกอบแต่ถ้าเวลาใดมหากุศลจิตมหากิริยาจิตและ หรือรูปาวจรฌานจิตเกิดขึ้นโดยอาศัยทุกขีสัตวบัญญัติเป็นอารมณ์หรือเป็นกรรมฐานเวลานั้นกรุณาเจตสิกย่อมเข้าประกอบกับจิตที่สิบแปดคือมหากุศลจิตแปดมหากิริยาจิตแปดและรูปาวจรฌานจิตสิบสองเว้นรูปาวจรปัญจมฌานจิตสามมุทิตาเจตสิกไม่ได้เข้าประกอบด้วยแต่ถ้าเวลาใดจิตที่สิบแปดดวงนั้นมีสุขีสัตวบัญญัติเป็นอารมณ์หรือเป็นกรรมฐานแล้วมุทิตาเจตสิกจึงเข้าประกอบกับจิตที่สิบแปดดวงดังกล่าวนั้นแต่กรุณาเจตสิกหาประกอบด้วยไม่อัปปมัญญาเจตสิกสองดวงนี้จึงประกอบกับจิตได้เป็นครั้งคราวและประกอบไม่พร้อมกันด้วยจึงชื่อว่านานากถาจิเจตสิก สอง นิยตโยคีเจตสิกได้แก่เจตสิกที่เหลือจากอนิยตโยคีเจตสิกอีกสี่สิบเอ็ดดวงคือสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ดดวงปกิณกะเจตสิกหกดวงโมจตุกะเจตสิกสี่ดวงโลภะเจตสิกหนึ่งดวงทิฏฐิเจตสิกหนึ่งดวงโทสะเจตสิกหนึ่งดวงวิจิกิจฉาเจตสิกหนึ่งดวงโสภณสาธารณเจตสิกสิบเก้าดวงปัญญาเจตสิกหนึ่งดวงรวมเจตสิก สี่สิบเอ็ดดวง แสดงการประกอบของนิยตโยคีเจตสิกเจตสิกทั้งสี่สิบเอ็ดดวงนี้ย่อมประกอบกับจิตที่ประกอบได้ตามกำหนดไว้โดยแน่นอนเสมอกล่าวคือเวลาใดจิตแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเกิดขึ้นเวลานั้นสัพพจิตตสาธารณเจตสิกย่อมเข้าประกอบด้วยแน่นอนเสมอ เวลาใดจิตห้าสิบห้า หกสิบหก เจ็ดสิบแปด วงเล็บหนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบสาม วงเล็บหนึ่งร้อยห้า ห้าสิบเอ็ด หกสิบเก้า วงเล็บหนึ่งร้อยหนึ่ง เกิดขึ้นเวลานั้นปกิณกะเจตสิกคือวิตกวิจารอธิโมกข์วิริยะปีติฉันทะย่อมเข้าประกอบจิตตามลำดับนั้นโดยแน่นอนเสมอ เวลาใดอกุศลจิตสิบสองเกิดขึ้นเวลานั้นโมจตุกะเจตสิกคือโมหะอหิริกะอโนตปะอุทธัจจะย่อมเข้าประกอบกับจิตนั้นโดยแน่นอนเสมอเวลาใดโลภะมูลจิตแปดเกิดขึ้นเวลานั้นโลภะเจตสิกย่อมเข้าประกอบกับโลภะมูลจิตนั้นโดยแน่นอนเสมอเวลาใดทิฏฐิคตาสัมปยุตจิตสี่ดวงเกิดขึ้นเวลานั้นทิฏฐิเจตสิกย่อมเข้าประกอบกับจิตนั้นด้วยแน่นอนเสมอ เวลาใดโทสะมูลจิตสองดวงเกิดขึ้นเวลานั้นโทสะเจตสิกย่อมเข้าประกอบกับจิตนั้นด้วยแน่นอนเสมอเวลาใดวิจิกิจฉาสัมปยุตจิตเกิดขึ้นเวลานั้นวิจิกิจฉาเจตสิกย่อมเข้าประกอบกับจิตนั้นด้วยโดยแน่นอนเสมอเวลาใดโสภณจิตห้าสิบเก้าหรือเก้าสิบเอ็ดเกิดขึ้นเวลานั้นโสภณสาธารณเจตสิกย่อมเข้าประกอบกับโสภณจิตนั้น ด้วยโดยแน่นอนเสมอเวลาใดญาณสัมปยุตจิต สี่สิบเจ็ด หรือ เจ็ดสิบเก้า เกิดขึ้นเวลานั้นปัญญาเจตสิกย่อมเข้าประกอบกับจิตนั้นด้วยโดยแน่นอนเสมอฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าเจตสิก สี่สิบเอ็ด ดังกล่าวเป็นนิยตาโยคีเจตสิกคือเจตสิกที่ประกอบกับจิตได้แน่นอนเสมออันหนึ่งวิรติเจตสิกสามดวงถ้าประกอบกับโลกุตระจิตแปดหรือสี่สิบก็ชื่อว่าเป็นนิยตาโยคีเจตสิกเหมือนกันแต่จัดเป็นนิยตาโยคีเจตสิกพิเศษที่ประกอบกับจิตโดยแน่นอนและประกอบพร้อมกันเสมอเรียกว่านิยตาเอกโตเจตสิก